อันนี้ต้องถามพี่แม็กว่าพี่แม็กได้ให้บัตรอะไรน้องนัทไปหรือเปล่าครับผม
อ้าวไม่มีแล้ว VIP อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เหมือนตอนน้องนัท
อะไรนะ
ไม่มี
มีแต่ backstage
อะไร
แล้วก็ on stage ให้เลือกครับ ฮะ
เอาทั้งคู่เลยครับ
ครับ อ้าว dead air เฉยอะไรนะครับ วันนี้อะไรนะ กางเกงแม็กกับน้องนัทแม็กเป็นข้างขวานะครับเพราะว่า นี่ด้วยนี่ อุนจิ แบบน่ารักเป็นกางเกงคู่กันนะครับ
ได้น่ารักทั้งคู่เลย
อะไรนะครับ ว้าว
อ่า
ส่งมาแบบนี้เลยเหรอ ก็ไม่เคยแย่งกันนี่ครับ ใช่ไหมเนี่ยเราก็ส่งมาอย่างเงี้ย อะไรนะครับกำลังใจของพี่แม็กน้องนัทอยู่ทางนี้ทางนี้นะครับ
อ่า
ทุกคนคือกำลังใจนะครับของพวกแม็กเลยจริงๆว่าทุกครั้งที่แบบว่าเรา
ใช่แล้ว
ได้มีรวมพลกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เป็นอะไรที่พิเศษมาก
ใช่
ได้คุยกับทุกคนเลยนะครับใครอยากคุยอะไรตะโกนมาเลยนะครับแม็กจะพยายามฟัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินว่าอะไรครับ
รักพี่แม็กน้องนัทจัง โอ้รักเหมือนกันเลยครับผม
ได้ยินไหมครับรักฮาร์ดดิสที่สุดเลย
ครับ น่าจะยอม โอ้นัทนี่ blank ไปแล้วตอนนี้ครับแต่บอกเลยว่าแบบว่าวันนี้มีสองงานเลยใช่ไหมครับผมแล้วแบบตอนเสร็จจากงานแรกก็แบบมีความแบบเพลียๆง่วงนอนนิดนึงครับผมแต่จังหวะที่แบบลงบันไดเลื่อนมาแล้วเจอทุกคนก็คือแบบโอ้ตื่นละหายเหนื่อยเลยครับ
ครับ ใช่ น้องนัทเก่งไหม ใช่ ครับนี่แหละนี่แหละฮาร์ดดิส ครับ เข็มฉีดเนี่ยพุนไปหมดแล้ว พุนแล้วครับ ใช่เมื่อกี้กินน้ำคือน้ำพุ่งออกมารอบตัวแล้วนะ ฉีดยาเก่งมากอะไรนะครับ spoil มีตวันเกิด
อ่า
ของแม็กเหรอครับ
นิดนึงนิดนึงครับ
ก็ เตรียมผ้า เช็ดหน้าไปด้วย
โอ้
เขาอยากจะให้ทุกคนช่วยเก็บ พอ เดี๋ยวรอทีเดียว
อ่า
ครับครับ
ได้
โอเคครับ
ครับ รักเหมือนกันนะครับ
ครับ
เบบีต้องให้พี่แม็กซ์สอนดีเจก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นไปได้ครับในอนาคต
อยากเห็นเบบีทำอะไรที่วันเกิดนะครับ
สอนได้ไหมเถอะครับดีเจแม็กซ์ เคยเห็นพี่แม็กซ์แบบเวลา mix เพลง นี่
อะไรนะครับ ดีเจพี่นัท ว้าว นัทเป็น MC อย่างงี้ใช่ป่ะ อุ้ยไม่เซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ ทุกคนรู้แล้ว อย่าลงนะคลิปอ่ะ พูดเล่นพูดเล่น อันนี้เราหาไอเดียอยู่หาไอเดียอยู่ ครับ อยากเห็นอะไรนะครับ อยากเห็นแม็กร้องเพลง อยากเห็นพี่แม็กร้องเพลงคาราบาว อะไรนะครับ ร้องเพลงลูกทุ่ง เป็นแม่ยกปะล่ะ แน่ใจนะ ได้ ได้ เดี๋ยวรอดูแม็กลูกคอเลยนะ
ครับ
แม็กจักรพันธ์ อะไรนะครับ
นัดเป็นแดนเซอร์เหรอครับ
หางเครื่องหางเครื่อง
ได้ได้ พี่แม็กซ์สอนด้วยนะ ได้ครับ
บ้าแม็กเต้นไม่เป็น เอาคลิปไหมไม่เอาคลิปเอายาแก้ปวด ปวดคอทำไมอ่ะ นวดให้ได้นะ นวดให้ได้นะ
สบายจัง
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน นวดคอนะ ไม่ได้ <laughs> มาถ่ายรูปกันนะครับถ่ายแม็กถ่ายซ้ายไปขวานะ โอเคปะ อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปกันแบบว่านัดมานั่งตรง